Come and get it. If you wanna lose your mind, come and get it.
สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ ArmStar Dark นะครับผม วันนี้ก็อยู่กับเกม Iruna Online นะครับผม เซิร์ฟเวอร์ Thailand นะครับผม วันนี้ก็ มา ไม่รู้สิครับจะ ก็อะไรนะลืม แหม โอเค วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการ บอกวิธีการขายของ 2 ขั้นตอน 1 ขั้นตอนยืนประกาศขาย ซึ่ง เราจะต้องยืนประกาศขายแบบเนี้ยครับผมที่เขาโพสต์กันครับผม เห็นไหมครับ แต่ถ้าเป็นขายแบบวิธีผมมันจะดีกว่า คืออย่างนี้ครับ สมมติตัวอย่างนะครับ ผมจะขาย ยา L ผมก็จะพิมพ์บอก อย่างนี้ครับ ขาย ยา L กองละ กี่เคก็ว่าไปครับผม กองละ สนตี้อย่างนี้นะครับผม มันจะเป็นวิธีง่ายนะครับ ถ้าทำแบบนี้แล้วตั้งจุดไว้ด้านหลัง ตั้งแบบออโต้แล้วก็ Copy ไว้ พอ Copy เสร็จปุ๊บ แล้วก็ ตัด แล้วลากแล้วกดวางใหม่ วาง พอกดส่งเสร็จปุ๊บ แล้วกดใหม่ แล้วก็กดวาง ลบจุดอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราสามารถพิมพ์ต่อไปได้เรื่อยๆนะครับผม โอเค อันนี้ผมยังไม่ขายนะครับ เพราะมีแค่กองเดียว กองนี้ก็คือวิธีง่ายๆ คือทำแบบนี้ครับผม แต่ทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีคนซื้อ แต่โอกาสก็ยากมากกว่าจะมีคนซื้อนะครับผม ซึ่งตอนแรกครั้งแรกที่ตอนแรกที่ผมประกาศขายของก็โอ้โหแม่งทำจนเมื่อยมือทุกอย่างเลยครับผม โอเค ก็วิธีแรกก็ง่ายๆแค่นั้นนะครับผม ส่วนวิธีที่2ก็ ขายของบนเกาะ ขายของบนเกาะทำยังไง ก็อันดับแรกเราต้องซื้อ ของที่หามา เอ้ยไม่ใช่ดิ ผิด เราต้องหาของที่ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ อ๋อ ของที่ไอเทมบนเกาะนะครับผม ไอของแต่งเกาะที่เป็นตัวละคร NPC ขายของชื่อชาโต นะครับผม จำชื่อแม่งยากว่ะเฮ้ย โอ้ย เอาไงต่อดี เดี๋ยว แป๊บหนึ่งครับผม โอเค คราวนี้เนี่ยครับชาโต ส่วนของที่ผมอันนี้ขายไปอ้าว เฮ้ย แจ๋ว โอเค ได้เงินมาแล้วครับผมเก็บสเปียร์ โอเคเช็คตังแป๊บเช็คตังแป๊บ โอ้เงินเข้าบัญชี ผมจะไม่บอกนะครับว่าผมเอาอะไรลงขายไปเมื่อกี้เพราะมันอาจจะทำให้ผมจนก็ได้ครับเพราะอาจจะมีคนทำขายแบบผม ก็ การขายแบบเกาะก็คือเราวางสินค้าไว้ให้คนมาซื้อแบบเมื่อกี้ครับผม เนี่ยครับ แล้วก็มา อันนี้ขอเอาออกแป๊บครับ ผมจะตั้งราคาใหม่เพราะผมไม่อยากขายของให้ ขายของแพงเกินขนาดนะครับ ผมอยากขายถูกๆโดยไม่คิดอะไรมากมาย ก็สักประมาณ 12K พอ 12K อันด้านล่างขาย อันนี้แล้วแต่นะขี้เกียจอันนี้ละขี้เกียจเก็บของไว้ไม่ใช่อะไรหรอกครับ หนวดฟูฟอน เป็นของที่ drop ยากอยู่ตรงที่ว่าต้องไปตีสิงโต ผมขาย250ทั้งที่เขาขายกันเป็นพัน โอเคอันนี้ก็มาแนะนำ ผมจะขายยาแอล ขายหมดเนี่ยกองเดียวพอเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่เหลือเฟือ ยาแอลก็จะขายสัก แป๊บๆครับผมขอนั่งคิดก่อนสัก พันเดี๋ยวขอคิดก่อนแป๊บหนึ่งครับผม ขายสัก1,000 เดียวพอ1,000 เดียว ตอน1ขวด คุ้มหรือเปล่าไม่น่าคุ้มแฮะ1,200พอ เฮ้ยแพงเกินไม่เอา สรุป 1,100 เนี่ยแหละกำลังสวย โอเคก็เข้ามาอุดหนุนได้นะครับไม่มีปัญหาหรอกครับ เป้าขาย อะไรอะยอดของการขาย นั่นไม่ได้เล็งไว้ที่นั้นเราจะเล็งที่ว่าต้องให้มีคนซื้อนั่นเองนะครับผม ก็วิธีการขายก็อย่างที่เห็นนะครับผมแล้วก็เก็บตังค์เข้าได้แล้วครับ ก็ถ้าใครสงสัยอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะครับผมแล้วก็ถ้าเจอในเกมก็ทักได้นะครับ แต่ก็วันนี้ก็ไม่ได้คิดอะไรมากอะไรก็อย่างเดียวเว้ย วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายแล้วกัน